นางจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเกรียงกันตินัน คุณพ่อสสอดีตสสเกียรติอุดมเมนะสวัสดิ์ นายธนอนันต์เมนะสวัสดิ์ทนายโตโต้คณะทำงานรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายสมคิดเชื้อคง ต้อนรับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมินิธัญรักษ์ณโรงพยาบาลวังสามหมออำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี รัฐบาลเศรษฐา กระทรวงสาธารณสุข ครอบครัวเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานีเขต6เดินหน้าแก้ไขปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ